ตัดบอลได้ครับทำได้ดีครับหยุดเกมรุก ซัดเข้าหาประตูครับโอ้โหป้องกันได้ครับลูกบอลหลุดข้ามเส้นเป็นประตูครับไม่ว่าจะเลือกไปทางไหนนะครับดูมหัศจรรย์จริงๆครับคริสเตียโนโรนัลโด
อีกแล้วครับนักเตะคนนี้ไม่เคยทำอะไรพลาด
และก็เป็นสองต่อศูนย์ครับ ดิดิเย่ ดร็อกบาแนวรุกเสียหลักล้มลงไปกับสนามนะครับกองหลังแย่งบอลได้จังหวะนี้ให้ได้เปรียบ
ก็ไม่ถึงกับบ่อยครั้งแต่ว่า
โอ้โหเหนือชั้นจริงๆครับทำได้ครับแล้วก็ยิงประตูครับประตูนี้น่าจะทำให้เกมจบแล้วนะครับ
ผมไม่อยากบอกอย่างนั้นนะครับเวลาบรรยายแต่มันคงไม่มีทางกลับมาชนะได้แล้วนะครับ
วันนี้ลิเวอร์พูลต้องบอกว่า masterclass ครับ เนย์มาร์ ครอส อ้าวบอลหลุดอีกแล้วใช้ได้บอลคนแรกครับปะทะกันหนักนะครับแต่ว่ากองหลังได้บอล ดิดิเย่ ดร็อกบา เตียโก้ เมสซี่จัดการกับกองหลังได้นะครับหลุดไปแล้วนะครับเข้าไปปะทะครับแต่ว่าไม่สามารถครองบอลได้ครับ เอาละครับหมดครึ่งแรกครับลิเวอร์พูลก็นำสบายๆคุณวิศักดิ์ครับเล่นอยู่ข้างเดียวเลยครึ่งแรก
ดูแล้วพวกเขาไม่สู้เอาซะเลยนะครับคุณอดิศรกองหลังหลวมเอามากๆเล่นพลาดง่ายๆอาจทำให้เกมห่างชั้นก็ได้นะครับ
เนย์มาร์ เตียโก้เมนเดส เมสซี่ คริสเตียโนโรนัลโด โดนเข้ามาแย่งครับแต่ก็หลบได้ครับมุ่งไปข้างหน้าครับทำได้ดีมาก อิบราฮิโมวิช แต่ว่าเข้าไปปะทะนะครับแต่ว่าก็เสียการ control บอล จำไม่ได้ว่าครั้งล่าสุดที่เขาผ่านบอลเสียเนี่ยเมื่อไหร่ tackle ได้แข็งแกร่งมากครับแต่บอลก็หลุดครับฟองลิเบอรี่ เนย์มาร์ สลาตันอิบราฮิโมวิช ได้จังหวะลุ้นประตูครับ ซัดเลยครับเขายิงได้ครับ game over แล้วหรือยังครับ
<laughs> แน่นอนครับสั่งโอเลี้ยงได้เลย
เป็นทีมที่ร้ายกาจมากๆครับได้ประตูครับ แล้วก็ยังเล่นได้ดีกว่าครับเตียโก้ เนย์มาร์ โฮเซ่เอลิเก้ ดิดิเย่ ดร็อกบา คริสเตียโนโรนัลโด ชาบี เลโอเนลเมสซี่คริสเตียโนโรนัลโด เตียโก้เมนเดส คริสเตียโนโรนัลโดเนย์มาร์ก็เห็นฟาวล์แบบนี้ก็ต้องเป็นลูกนิ่งครับ นั่นแหละครับข้ามคาน เปลี่ยนการเล่นครับ เนมา เอาละครับบอลหลุดมา เตียโก้เลียเนลเมสซี่โทนี่โครสบอลหลุดไปแล้วครับ มันเป็นโอกาสครับ ผู้รักษาประตูต้องมาครับ วันนี้ทีมเล่นได้ดีมากทำให้บรรยากาศในการเชียร์สนุกเร้าใจและตื่นเต้นขึ้นมาผู้ชมก็โอ้เชื่อหรือไม่ครับได้อีกหนึ่งลูกแล้วครับเรายิงประตูที่สองในเกมนี้นะครับโอกาสได้ดี
เอาละครับโดนตัดบอลไปแล้วเป็นจังหวะสวนกลับหลุดเดี่ยวแล้วละครับกองหลังป้องกันหลวมไปหน่อยแล้วก็เรียบร้อยครับเป็นประตู